ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับความรักของพระเยซูคริสต์ที่ทรงรักษาผู้เชื่อให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บได้นะครับเมื่อประมาณสองปีที่แล้วผมมีโอกาสได้ไปประกาศพระนามของพระเจ้าที่เรือนพักญาติและมีโอกาสได้พบกับคุณย่าท่านหนึ่งซึ่งในขณะนั้นคุณย่าก็ได้เล่าให้ฟังว่าได้มาเยี่ยมหลานซึ่งรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนื่องจากมีเชื้อราติดในแกนสมองคุณหมอวินิจฉัยว่าน้องจะต้องผ่าตัดและหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยจะส่งผลต่อระบบประสาทในเรื่องของการมองเห็นแล้วก็ในเรื่องของการได้ยินซึ่งคุณหมอบอกว่าอาจจะทำให้น้องตาบอดแล้วก็หูหนวกได้และอาจจะเป็นอัมพาตถึงขั้นช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หลังจากนั้นผมก็มีโอกาสได้พูดถึงความรักของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงทำกิจในอดีตคือพระเยซูได้รักษาคนตาบอดให้กลับมามองเห็นได้คนหูหนวกก็กลับมาได้ยินได้คนเป็นง่อยตั้งแต่กำเนิดก็สามารถที่จะเดินได้ในขณะนั้นได้หนุนใจคุณย่าแล้วก็คุณย่าก็ต้อนรับพระเจ้าด้วยความเชื่อ แล้วก็หนุนน้ำใจว่าหลังจากที่คุณย่าได้ไปเยี่ยมหลานให้คุณย่าวางมืออธิษฐานเผื่อหลานโดยใช้พระนามของพระเยซูและให้มีความเชื่อว่าพระเจ้าจะรักษาหลานให้กลับมาหายอย่างอัศจรรย์ คุณย่าก็ไปทำอย่างที่ได้คุยกันไว้การอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นนะครับน้องก็เริ่มที่จะกลับมามองเห็นแล้วก็เริ่มที่จะกลับมาได้ยินร่างกายของน้องฟื้นตัวเร็วจนเป็นที่ประหลาดใจของแพทย์แล้วก็พยาบาลนะครับหลังจากนั้นไม่นานนะครับน้องก็ได้ออกจากโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วผมมีโอกาสได้ไปพบกับน้องแล้วก็คุณย่าแล้วก็มีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อน้องแล้วก็หนุนน้ำใจให้น้องรักษาความเชื่อให้คุณย่ายังคงมั่นคงในความเชื่อแล้วก็อธิษฐานเผื่อหลานตลอดเวลานะครับระยะเวลาผ่านไปสองปีคุณย่ากับหลานก็กลับไปรักษาตัวที่บ้านและเมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่น้องมีโอกาสได้ไป ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าที่เรือนพักญาติและมีโอกาสได้เจอกับย่า คุณย่าก็เลยได้เล่าให้ฟังว่าเคยได้ยินเรื่องราวของพระเยซูและเคยอธิษฐานกับพระเยซูเผื่อหลานสาวที่มารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลซึ่งในขณะนั้นเนี่ยน้องก็ป่วยถึงขั้นวิกฤตหนักนะครับแล้วก็จนจะได้ออกจากการเรียนไปเลยแต่ในวันนี้หลานกลับมา มองเห็นเป็นแทบจะปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หูก็กลับมาได้ยินเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วและสำคัญไปกว่านั้นคือน้องกลับมาใช้ชีวิตประจำวันและกลับมาเรียนได้จนตอนนี้น้องกำลังศึกษาจบแล้วที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับผมก็ขอบคุณพระเจ้าเป็นอย่างมากนะครับจากสถานการณ์นี้ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าพ ความรักของพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงมีความรักต่อมนุษย์ทุกคน แล้วก็พระองค์ทรงมีแผนการที่ดีเลิศไว้สำหรับเราทุกคน หน้าที่ของเราก็คือให้เราประกาศพระนามของพระองค์ออกไปนะครับ นอกเหนือจากการประกาศแล้วนะครับ การอัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นกับผู้เชื่อทุกคนนะพระเจ้าจะทรงรวบรวมฝูงแกะของพระองค์มาอยู่ในคริสตจักรของพระองค์ ก็ขอขอบคุณพระเยซูคริสต์ครับ